เมื่อการเดินทางของผมครับเดินทางตลอดทั้งวันทั้งคืน ตลอดเส้นทางที่เดินทางเสาะแสวงหาเรื่องราวต่างๆเนี่ยการเดินทางผมเนี่ยก็ยังไม่หยุดนิ่งครับตอนนี้ผมก็เดินทางเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ต่างๆที่บอกว่าสวยงามและก็เป็นที่ ฮิตติดอันดับของประเทศครับ วันนี้ผมจะไปที่เขาค้อแต่ก่อนที่จะไปที่เขาค้อเนี่ยตอนหน้าค่อยมาว่ากันแต่ตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยไม่ได้ตั้งเต็นท์ตั้งแคมป์เพื่อที่จะทำอาหารเองแต่ผมเนี่ย มีโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชันคนละครึ่งครับผมอยากกินก๋วยเตี๋ยว ว่ามันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่จ่ายคนละครึ่งไหมถ้ามีก็ถือว่า เป็นครั้งแรกในชีวิตผมเนี่ย ที่จะได้ใช้แอปพลิเคชันคนละครึ่งครับใครที่แบบทำเป็นสัญลักษณ์ว่า คนละครึ่งมันมีสัญลักษณ์อะไรไหมอะไรเงี้ยอันนี้คือครั้งแรกของผมนะก็ไปแบบโง่ๆครับจะหาร้านที่จ่ายคนละครึ่งได้ไหม มีแล้วนี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ลูกชิ้นแชมป์ร้านนี้ไม่รู้ว่ามีคนละครึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวลงไปพร้อมๆกันนี่แหละครับไป หาที่จอดรถก่อนเด้อ ร้านนี้คนเยอะ เดี๋ยวเราก็ เข้าร้านนี้แหละ เดินเข้าไปเลยครับร้านนี้แหละไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อันนี้ ถ้าอยากกินร้านนี้เนี่ย เราต้องดูยังไงว่ามันมีคนละครึ่งไหม ร้านนี้มีคนละครึ่งไหมครับ มีเยอะป่ะครับ มี ได้กินครับ สี่แยกบ้านทุ่ม ก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อโอเด้ง ก็จะมีลูกค้าอยู่เยอะเลย ผมก็ขอแวะร้านนี้ครับถ้าอร่อยเนี่ยก็ชวนเพื่อนๆนะที่สี่แยกบ้านทุ่มครับรับคนละครึ่ง ก็ทางที่จะไปทางชุมแพ เอารอก๋วยเตี๋ยวครับเราไม่อาจที่จะไปถ่าย พ่อค้าแม่ค้าที่เขากำลังทำได้รอกินอย่างเดียว อันนี้หิวนะ ก็เป็นครั้งแรกที่จะได้ใช้จ่ายคนละครึ่ง
ปลาคนมันนอกหลายก็บ่ฮู้ว่าจากสาเหตุที่หยัง
ลองชิมเลยครับไม่ต้องปรุงครับในรสชาติแบบ original แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น น้ำซุปกลางๆนะครับ ไม่ถือว่า เหมือนกับร้านดังๆก็ถือว่าในย่านนี้ มาตรฐาน ชิมเส้นแล้ว ทั้งหมด ต้องปรุงครับ เขาจะมี พริกขั่ว พริกขั่วแบบนี้กับพริกขั่วแบบนี้ก็ถือว่า เป็นพริกขั่วแบบพริกเผานะ พริกเผาแบบอีสาน ใส่ลงไป อ้าว แล้วก็ เติมน้ำส้มอีกนิดนึง ว้าว จริงๆผมไม่ได้ทานรสจัดนะผมเป็นคนทานรส กลางๆครับ น้ำปลาตาโบแดงว่างั้นไม่ได้โฆษณาให้ใคร จากนั้น พริกนี่แหละครับ จิ้ม การกินพริกและกิน ของร่วมกับคนอื่นเนี่ยไม่ใช่ว่า ยังไปกัดไม่ได้นะ กินแล้วให้กินหมดเลยไม่ใช่ว่า จิ้มทีเดียวแล้วก็ออกเลย สูตรกะปิจิ้มพริกเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่า มันแพร่มาเมืองไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ สมัยก่อนไม่มีนะ พริกจิ้มกะปิเนี่ย ก็แพร่มาจาก อะไรจะทำทางประเทศลาวครับ ประเทศเพื่อนบ้านเรานั่นแหละ เมื่อก่อนเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวบ้านเราเนี่ยไม่มี เครื่องปรุงแบบ ทั้งหมดอย่างเงี้ย ซอสพริกเนี่ยไม่มี สมัยก่อนบ้านเราไม่มี ก็จะมีพริกป่น น้ำตาล ก็แค่เนี้ย แล้วก็น้ำส้มสายชู ส่วน ที่เป็นเครื่องปรุงเครื่องเทศเยอะๆเนี่ยก็เพิ่งมาทีหลังแหละ มาจากเวียดนามมาจากประเทศลาวครับ เวลาเขากินเฝอกันเนี่ย โอ้ยใส่เครื่องปรุงแบบเต็มพิกัด และผักอย่างนี้สมัยก่อนก็ไม่มีหรอก <coughs> ก็เพิ่งมามี เมื่อไม่กี่ปีมานี้แหละ อย่างเงี้ย ถ้าไปกินเฝอที่เมืองลาวเนี่ยก็จะมีผักกับแกล้มอย่างนี้ โชคดีร้านเนี้ย เขามีจ่ายคนละครึ่ง ก็เลยทำให้เรา รอด45 บาท มันจะจ่ายเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> คนละครึ่งเนี่ย มี20 บาท25 สตางค์เหรอ บอกไว้ก่อนนะไม่มีเงินสดนะ คนละครึ่งเขาไม่ได้จ่ายเงินสดนะ เขาจ่ายเป็นเครดิตสแกนเอา จริงๆได้ลูกชิ้น5 ลูก ผมใส่ไปแล้ว ลูกหนึ่ง แต่คนนี้ร้านนี้คนเยอะจริงๆคนเข้าเยอะ เหมือน เขาอยู่สี่แยกอ่ะสี่แยกบ้านทุ่มที่จะไป ที่อยู่ปั๊มน้ำมันเก่าอ่ะ ลูกชิ้น ถือว่า เป็นลูกชิ้นโอเด้งแท้ครับ เพราะเมื่อก่อนผมเคยขายก๋วยเตี๋ยวผมรู้ อันเนี้ยโอเด้งแท้ มันจะมีโอเด้งแท้โอเด้งปลอมนะดูดีๆโอเด้งปลอมก็จะมีแป้งเยอะๆก็ซื้อ ลูกชิ้นในตลาดมาทำส่วนป้ายโอเด้ง ก็ไปเขียนเอาอะไรประมาณนั้นอ่ะก็มี ครับแก้ม กินเกมเสร็จแล้วก็กินนี้ต่อ ทำไม ต้องกินลูกชิ้นเป็นครั้งสุดท้าย เป็นช็อตสุดท้ายอ่ะ ก่อนที่ก๋วยเตี๋ยวจะหมด มีใครตอบได้ บอกหน่อย เพราะความอร่อย มันอยู่ตอนท้ายครับ นะ น้ำบริการตัวเองครับ จ่ายตังค์เลยเปิดแอปคนละครึ่งไว้รอ บอกว่าให้อัปเดตด้วยค่ะว่างั้น เอา โอนเติมจ่ายอ๋อโอนเติมจ่ายมา นี่มีเขียนบอกอยู่โอนเติมจ่าย พี่ โอนยังไงครับ
จ่ายคนละครึ่งบอกยังไง
โอ้ ครับคนละครึ่งครับ โอ้ ผมนึกว่าสแกนเหมือนกัน
สแกนเหมือนกันจ้ะ ต้องสแกนในโทรศัพท์
อ๋อต้องสแกนในโทรศัพท์พี่เขารอสักครู่กินน้ำก่อน เอา ถือว่าครั้งแรกของเราครับ อ๋อกด45 บาทเลยใช่ไหม
มันต้องกดไม่พี่ไม่ต้องกดพี่สแกนเลย
ผมไม่รู้จริงๆนะเนี่ยครั้งแรก จะเห็นว่าเขาเขียนว่าคุณทรงกิจประกอบผลครับ คุณได้จ่ายให้คุณพิมวดานันคำ ค่าสินค้า 45 บาท สิทธิ์คนละครึ่ง 22 บาท 22 บาท 50 สตางค์ครับ ก็ โอ้ผมก็คิดอยู่ตั้งนานนะก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ 45 บาท เขาจะคิดยังไง ก็แม่ค้าพ่อค้าเขาก็มี ตังทอนในอิเล็กทรอนิกส์ เราก็จ่ายไปแล้วครับจำนวนเงิน 22 บาท 50 สตางค์